สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็จะมีเอ่อกิจกรรมใหม่มานะสำหรับใครที่เล่นเป็นเซิร์ฟที่สองเอ่อเขาเรียกว่าวันที่สองอ่ะวันนี้น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบแปดมั้งนะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวขอดูก่อน อ่ะ login วันที่ยี่สิบแปดนะถึงจะมีทางด้านของกิจกรรมอ่ากิจกรรมอันนี้เข้ามาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีของรางวัลอะไรยังไงนะแล้วก็เอ่อ การเล่นเป็นยังไงมา ก็ก่อนจะไปชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนเลยนะครับผมสำหรับร้าน Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับผมก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะ จะได้เป็นการเก็บเครดิตให้ช่องเราไปในตัวนั่นเองนะโอเคมาวันนี้เดี๋ยวมาพูดถึงกิจกรรมก่อนแล้วก็เอ่อเดี๋ยวมาพูดถึงกิจกรรมก่อนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะสุ่มตู้ปกติอันนี้สักหน่อยละกันสักร้อยห้าสิบเนี่ยแหละแล้วก็เอ่อกิจของเพิ่ม rate อสูรกิวทาโร่วันนี้เราจะเอาให้ได้การันตีอีกหนึ่งตัวนี่อีกสี่สิบหกครั้งก็คือเราจะได้กิวทาโร่จากการันตีเนี่ยชัวร์ๆอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้อีกด้วยแล้วก็น่าจะใช้เอ่อใช้หยกอีก หน่อยนึงแล้วกันนะเพราะว่ามันการันตีสี่สิบหกผมมีสามสิบสามมาโอเคเริ่มจากกิจอันนี้ก่อน กิจอันนี้นะ ขั้นแรกเลยให้เรากดเลือก support ก่อนแล้วก็เลือกเพื่อนสามคนเพื่อจะเอา buff attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเพื่อนสามคนอันเนี้ยตอนแรกผมนึกว่าแต่ว่ามันสามารถอ่าเอาตัวละครของเพื่อนมาช่วยได้แต่ว่าไม่ใช่นะมันไม่สามารถเอาตัวละครของเพื่อนมาช่วยได้มันแค่อ่ามีเพื่อนครบสามคนเนี่ยมันจะได้อ่าพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ buff ของมันนั่นเองนะก็แค่นั้นเลยส่วนของรางวัลข้างล่างนะก็นี่ตีครบสิบด่านได้อ่าตั๋วสามอันแล้วก็สามสิบได้ของอีกห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบไปไปเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บจนถึง หนึ่งพัน ก็ได้ของอีกเช่นกันโอเคแล้วก็เป็นรางวัลอันนี้รางวัลตอนจบกิจกรรมนี่มันจะมีอันดับให้อันนี้คือของรวมเซิร์ฟนะของหลายเซิร์ฟอยู่นะประมาณ สี่ห้า เซิร์ฟได้มั้งผมไม่แน่ใจว่ามันนับเซิร์ฟยังไงนะอ่ะของรางวัลก็จะมีประมาณนี้รางวัลที่หนึ่งก็คือจะเป็นตั๋วแดงสิบอ่าแล้วก็เพชร สามพัน แล้วก็เป็นหินนี่ meteor สองอันสำหรับขั้นขั้นที่หนึ่งอ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นประมาณนี้นี่ไปประมาณนี้มาส่วน rank อันเนี้ยมันจะรวมค่อนข้างหลายเซิร์ฟอย่างของผมมาเซิร์ฟเก้าเก้าเนาะอ่ะเซิร์ฟเก้าเก้าเสร็จปุ๊บอันนี้จะมีเซิร์ฟร้อยหนึ่งคนที่ไม่ได้ขึ้นอ่าเซิร์ฟอยู่ใต้ชื่อเนี่ยก็คืออยู่เซิร์ฟเดียวกันนี่ไม่ได้เขียนอยู่เซิร์ฟ Y เซิร์ฟ Y มั้งไม่แน่ใจอ่านนี้ก็ได้อ่ะนี่แล้วก็จะมีเซิร์ฟร้อยนี่เซิร์ฟร้อยสามผมเลยไม่ชัวร์ว่ามันนับเซิร์ฟยังไงนะแต่ว่ามันน่าจะมีระยะเซิร์ฟมาเลยนะอย่างสมมติเก้าเก้าถึงร้อยห้าหรืออะไรประมาณเนี้ยประมาณสี่ห้าประมาณห้าเซิร์ฟหรือมั้งนะผมเดาๆหน้านี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคนี่ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็อ่าอันนี้รางวัลเขาเรียกว่ารางวัลรายวันอ่ะรางวัลรายวันจะเป็นตัวนี้อืมอันนี้คือรางวัลตอนจบซีซั่นนะนี่กิจกรรมมันจะบอกอยู่ว่าอีกหกวันสิบสามชั่วโมงก็จะถึงอ่าจบกิจกรรมมาเดี๋ยวเรามาลองตีกันสักหน่อยเออแล้วนี่ดูก่อนนี่อันนี้มันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเหมือน เงื่อนไขในการเล่นก็คือเราต้องมีตัวละครธาตุไฟลงเนี่ยสามตัว ซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันน่าจะเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนทุกวันวันเนี้ยเป็นไฟสามตัว แล้วก็อาจจะมีน้ำสามตัวลมสามตัวอสูรสามตัวอะไรประมาณนี้นะ อันนี้อันนี้คือเดาๆเพราะว่ากิจกรรมนี้เพิ่งมาเหมือนกัน แล้วก็วันนี้วันแรก โอเค อ่ะ อันนี้เป็นทีมผมที่ผมเอาไปใช้นะ ก็คือจะมีตัวหลักๆเนี่ยจะมีกิยูแล้วก็เป็นเนี่ยทีมหลักผมอ่ะจะมาสี่ตัว แล้วก็จะมีตัวทันจิโร่ไฟ เพราะว่าตัวไฟผมไม่มีอะไร <laughs> ตัวไฟผมก็คือมีทันจิโร่เนี่ยที่อัพดาวเยอะสุดก็คือสี่ดาวนะ ก็เลยเอาทันจิโร่มาแล้วกันนะ เพราะว่าตัวอื่นคือไม่มี ว่าจะเอาตัวอื่นก็อย่างมิสซิรี่หรือว่าเนซึโกะเนี่ยดาวมันก็ค่อนข้างน้อย ก็เลยเอาเอาเอาทันมาแล้วกันนะ ไม่เป็นไร โอเค แล้วก็ทีมจะใช้เป็นทีมนี้ อ่า buff จะใช้เป็นอันนี้นะ เพราะเป็นไฟสามแล้วก็น้ำสอง skill master เอาเป็น skill heal เลือด มาเจอกัน อ่า อันนี้มันเริ่มที่ด่านประมาณ แปดสิบ กว่าๆนะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้คือเลือก buff เหมือนกิจกรรมต่างๆ ปกติ อ่ะ เลือก buff มา อันนี้เริ่ม แปดสิบเอ็ด แล้วเราก็ตีปกติไป เอาจริงมันค่อนข้างถึกพอสมควรนะ บอทอะ เอาจริงถ้าเป็นทีมหลักผมอะผมน่าจะผ่านได้สบาย แต่ว่าจากที่ดูแล้วคือไม่น่าจะเอาทีมหลักมาได้หมด เพราะว่ามันมีเงื่อนไขในการเอาไอ้นี่มา เอาเอาตัวละครมา แล้วก็ไม่มีไม่มีธาตุไหนของผมเลยที่ผมปั้นถึงสามตัว อย่างมากก็มีแค่สองตัว ก็เลยค่อนข้างจะเสียเปรียบตรงนี้อยู่ มากิยูไล่เก็บไป ป๊าบเขาให้ แล้วก็แทงเข้าไป ฮิวเลือดมา อ่ะไอ้โงคุ ปาดเข้าไป ไอ้โงคุ โอ่งเข้าไป ด่านมันจะนับทีละห้านะ ทีละห้า stage นะ ถ้าผ่านอ่ะ ก็คือเนี่ยแปดเอ็ดพอผ่านเสร็จปุ๊บมันก็จะไปเจอแปดสิบหกต่อนะถ้าผมจำไม่ผิด ไม่ใช่ว่าเริ่มแปดเอ็ดแล้วไปแปดสองแปดอะไรพวกนี้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าเป็นคนที่ วี พี ต่ำกว่าเนี้ยมันมันนับยังไง แต่ว่าของผม วี พี สิบอ่ะมันนับทีละห้าด่าน อันนี้ชั้นยังสบายเพราะอันนี้คือผมผ่านแล้วนะชั้นเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูตอนชั้นที่แบบไม่ผ่านอ่ะ คือแบบน่าจะยากพอสมควร อันนี้เดี๋ยวเราไปดูจนเอ่อตอนชั้นประมาณแปดสิบห้า เก้าสิบอะไรที่ผมติดดีกว่าเนาะ อ่ะขอกดข้ามไป ไม่แน่ใจว่าจะผ่านทุกด่านหรือเปล่านะ เพราะด่านมันก็ค่อนข้างพอสมควรเห็นไหมเมื่อกี้จากแปดเอ็ดอันนี้เป็นแปดสิบหกละ อ่ะเดี๋ยวดูนี้ก่อน ถ้าด่านนี้ผ่านเสร็จปุ๊บผมก็จะไปชั้นที่ผมอ่าถึงปกติเก้าสิบเอ็ด มาปาดไป เอาจริงถ้าแบบปกติของผมอ่ะผมจะใช้ทีมที่เป็นอ่าเป็นรูปตัวกากบาทอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่ปกติถ้าผมใช้เป็นทีมกากบาทผมจะให้ทามายุเป็นตัวแท้งอีกตัวหนึ่งเนาะแต่ว่านี่คือมันเอาทามายุลงไม่ได้ ผมเลยต้องใช้เป็นทีมนี้แทนเอาเรนโงคุแท้งตัวเดียวอ่ะแทงเข้าไปฮิวเลือดมีอีกมา อ่ะเขาให้ห้าแสนแปด ห้าแสนเก้า ตอนนี้คือกิยูผมอัพไปแบบค่อนข้างเยอะ มากๆ คอมมาแดงสองชิ้น แล้วก็คอมมาส้มประมาณ สามสี่ ชิ้นนะ คืออัพแบบอัพ อัพค่อนข้างโดดจากตัวอื่นพอสมควร โดดกว่าเรนโงคุอะพลังน่าจะห่างกันหลักแสนอยู่นะ หลายแสนอยู่ อ่า นี่ turn ที่สามตีปกติ ปั๊บเขาให้ อันนี้มันไม่มีเร่งคูณสามเหรอ มีแค่คูณสองเอง แทงเข้าไป ปาดเข้าไป ตี ตี ไหนนี้ก็น่าจะผ่านชิวๆนะ แทงเข้าไป ปาดเข้าไป อันนี้น่าจะผ่านชิวๆนะ ขออนุญาตกดข้ามแล้วกัน อ๋อ นี่มาเป็นเก้าสิบก่อนเหรอ นึกว่าจะไปเก้าเอ็ด โอเค เก้าสิบ ปาดเข้าไป เอ๊ะ ทำไม ทันจิโร่ผมโล่มาจากไหนสอง stack ปะ ดูหนากว่าชาวบ้านเขาจัง แล้วก็ทุบเข้าไป ปาบเข้าให้ ชั้นนี้รู้สึกเหมือนมันจะค่อนข้างถึกพอสมควรแล้วนะ แล้วก็ไอ้ buff heal ตรงเนี้ย มันจะมีสีฟ้ากับสีเขียว ผมไม่ชัวร์ว่ามัน มันต่างกันตรงไหนนะ ใคร ใครรู้ลอง ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ไอ้ buff เนี่ย buff ที่เป็น เอ่อ all healing ที่เป็นสีเขียวเนี่ย กับ buff all healing ที่เป็นสีฟ้า มันต่างกันยังไงนะ มา ปั๊บ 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 ที่จริงถ้ามันให้เอาทีมตัวละครตัวอะไรก็ได้เข้ามาเนี่ย มันจะดีกว่านี้นะ น่าจะไปได้ไกลกว่า มาก็ให้ โอ้ มันจะแทงไหวไหมเนี่ย โอเคแตก น่าจะค่อนข้างยากอยู่นะ หรือว่าเราควรปรับเป็นทีมกากบาทคืนมา แล้วดูดิ ทันจิโร่โดนตีแป๊บเดียวตาย <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ทันจิโร่เอ้ย หรือเราควรเอากิยูยืนหน้าดี เพราะกิยูถ้าฆ่าศัตรูได้ก็ยังฮิวได้อยู่ จะบอดมันตีแรงมากเลย ผมว่าไม่น่าจะผ่านนะดูจากสภาพ เดี๋ยวลองดูให้จบก่อน ป๊าบก็ให้ มา โนคาทาเรนโกคุ ปาบเขาให้ หกแสน อันนี้คืออยู่ใน เอ่อ passive แล้วนะ flaming mode แล้วยังดู ยังถือว่าเบาอยู่แล้วกัน แต่เพราะศัตรูมันไม่ครบด้วยแหละ ถ้าครบก็อาจจะถึง แปดแสนอยู่นะ ปาบก็ให้ปาสนีแสนหนึ่ง น่าจะยากนะ ผมว่านี้ไม่น่าจะชนะนะ ขออนุญาตกดข้ามไป อ่ะถึงแค่ประมาณนี้ ก็คือถึงสถิติเก่าอ่ะ มัน มันไม่เกินนี้เลยอ่ะ ไม่ ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วมันมีรอบให้ด้วยนะ มันตีได้แค่ประมาณสิบรอบอยู่นะ ของ น่าจะของแต่ละวัน อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับทีมใหม่ก่อน ปรับเป็นทีมนี้ เอ่อ เอาเนซึโกะซับ เนซึโกะมันทำอะไรได้วะ ผมยังไม่รู้ว่าเนซึโกะทำอะไรได้เลย เอ่อ เนซึโกะ โหสัก มันไม่ควรเอาลงทีมอะ เพิ่มคี โอเค สรุปแล้วคือมันไม่ควรเอาลงทีมอะ เนซึโกะ มันอ่อนมากเลยอะ เนซึโกะ เนซึโกะอ่อนมากเลยอะลูก อ่ะ เดี๋ยวขอลองตีอีกหนึ่งครั้งแบบใช้ทีมตัว X แล้วกัน มา เอาเป็นทีมรูปแบบนี้เลย อ่า เอ้ย เอ้ย ไม่เป็นไร เอาแปดสิบเอ็ด เอา damage ได้อยู่ โอเค แล้วก็นี่เอา heal นะ ตายไปเลย ทันจิโร่ ไม่ใช่ เอ้ย อ๋อ นี่แปดสิบเก้า ก็ได้เท่าเดิมนะ ไม่ผ่าน อืม โอเค ช่างมันเถอะ ได้แค่นั้นก็เอาแค่นั้นไป สำหรับกิจกรรมใหม่ มา แล้วก็อันนี้กิยูผมที่ผมบอกว่า อัพเพิ่มมาตอนนี้นะ ตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งแสนเลือดอยู่ที่หนึ่งล้านนะ ก็ของที่อัพเพิ่มตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนี่ อ่ะ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้เคน เอ่อ เขาเรียกว่าอาวุธ อี เอ็กซ์ ก็ถึงเลเวล ยี่สิบห้า แล้ว อีกห้าเวลก็น่าจะตันละ ต่อไปก็คอมมาอย่างที่บอกไปนี่ มีคอมมาแดงสองชิ้น แล้วก็เป็นส้มสามชิ้นแล้ว แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อ attack attack เปอร์เซ็นต์ เวล ห้าสิบ อ่ะ อยู่ที่สีม่วงอยู่ แล้วก็ เอ่อ อะไรบ้างนะวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดตัวละครนี่ อันนี้ เดี๋ยวขอเปิดนี่ก่อน อันนี้คือเปิดแบบไม่ต้องคาดหวังนะ อันเนี้ย ถ้าได้ตัว เอส เอส อาร์ ก็ดี หรือว่าตัว R ก็ได้ เอาแค่ตัว R พอ ตัว R S R S S R อะไรเนี่ย เอามาเถอะ อย่างน้อยมันยังมีประโยชน์ ไอ้พวกตัว N มันก็ถือว่ามีประโยชน์แหละ อย่างน้อยมันเอาไปย่อยเนี่ย นะ มันย่อยอัตโนมัติได้ โอเค มา อันนี้ร้อยห้าสิบสองใบ อ่า ขอกิยู ชิโนบุ เลนแท้ง สามตัว ตัวไหนก็ได้ เอาสักตัวขอมาสักอันเถอะ โอ้โห ไอ้เหี้ยมาคู่อย่างนี้เลย ปั๊บ ซาบิโตะ เอ้ย มาบ่อยยังอ่ะลูกพี่ อย่าบอกนะว่า เอส เอส อาร์ ไม่ออกเลย ปั๊บ อ่าป้าธรรมโยโอเค เฮ้ยแต่ว่าป้าธรรมโยมีเยอะมากแล้วนะตอนเนี้ย มีในคลังสามตัวรวมกับตัวนี้เป็นสี่ตัวแล้วนะ ป้ารักผมมากเกินไปเปล่าช่วงนี้นี่ <laughs> สูบแล้วเกลือครับโอเคได้ทันน้ำอีกตัวหนึ่งสูบแล้วได้ เอส เอส อาร์ มาสองตัวนะ ได้ป้าธรรมโยกมาอ่าอันนั้นมาอ่าแล้วเมื่อกี้ได้อินโนสเกะมาอีกหนึ่งตัว ถือว่าเกลือนะ มาแล้วก็มาเปิดอันนี้อีกอันนึงเอ่ออันนี้ อ่าอันนี้สิบครั้งได้กิวทาโร่โอเคการันตีกิวทาโร่อ๋ออันนี้รีใหม่ด้วยมาแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดการันตีตรงนี้นะให้ได้สามสิบหกครั้งเอาตัวละคร เอ่อ เอส เอส อาร์ เอาจริงตัวอะไรก็ได้นะเอามาเถอะ อันนี้เท่าไหร่ละอ่า เรามีสามอ่ะเดี๋ยวเปิดเศษก่อนแล้วกัน ปั๊บ ปั๊บมาเปิดเศษสามครั้งหนึ่ง สอง เอ้ยอันนี้เอาเอาเอาทีละอันเอาทีละอันหมดเลยดีกว่าเนาะมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโหสรุปแล้วคือเราได้การันตีจากกิจกรรมเนี่ยก็คือ Enmu เอส เอส อาร์ สองตัวเลยนะ ถือว่าเกลือแล้วกันนะผมว่า <laughs> ถือว่าผมว่าผมว่ามันค่อนข้างเกลือนะแต่นี่อีกสี่สิบครั้งได้สี่สิบครั้งได้กิวทาโร่เอ้ยแต่ว่าต่อให้ได้มาตัวเดียวมันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะขออนุญาตไม่เอาแล้วกันนะถึงมันจะแค่สี่สิบครั้งแต่ว่าสี่สิบครั้งก็ สามสี่สิบสองหมื่นสอง หมื่นสองเท่ากับว่าเหลือสองอ่าไม่เอาดีกว่านะขออนุญาตเอาขออนุญาตไม่เอาดีกว่าเรา เก็บไว้ใช้ทำอย่างอื่นบ้างน่าจะคุ้มกว่า อันนี้เอาแค่นั้นแหละพอละ เอ็นมุเอ็นมุอันนี้อัพได้ โอเค เอ่อ มาเดี๋ยววันนี้อัพกิวทาโร่กันดีกว่า ปั๊บ อันนี้ อ่ะอ่า อันนี้ป้าธรรมโยะได้ อันนี้เก็บไว้ก่อนยังไม่รู้จะเอาตัวอะไร อันนี้ก็อาจจะต้องเอาชิโนบุกับเรนแท้งตัวไหนสักตัวแต่ว่ารอก่อนอันนี้เก็บไว้ก่อนโอเคมา เดี๋ยวเรามาอัพตัวละครกัน เอ่อกิวทาโร่ โอเค แปดตัวเลยเหรอ เยอะเกิน โอเค แล้วก็ขาดอีกสามตัว เราถึงจะขึ้นเป็น เอ่อ เอาจริงขาดกิวทาโร่อีกสามตัว เราสามารถอัพได้จนถึงลุง อ่ะ ประมาณนั้น ถ้าตัวละครอสูรเราพอนะ อันนี้จะเป็นเอ็นมุ โอ้โห ตัวละครแม่ง รู้สึกอัพแป๊บเดียวตัวละครล่อยหลอไปเยอะมากเลยนะสำหรับตัวละครอสูรเนี่ย โอเค แล้วก็ เอ่อ อันนี้ที่สามารถอัพได้น่าจะเป็นอิโนสุเกะ เอ้ย อิโนสุเกะ เดี๋ยวนะ อ่า อ่า เดี๋ยวผมขอคิดก่อน อืม เนื่องจากตัวละครมันมีค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวผมขออัพ เอ่อ ถ้าพวกตัวนี้กิวผมขาด มันต้องใช้ตัวสองดาวลุง อ่ะ เอาซาคอนจิดีกว่า อัพไปเถอะ อันนี้เอาเป็นทันจิโร่ อ๋อ ทันจิโร่มันอัพไม่ได้นี่หว่า เอาเป็นมาคุโมะแล้วกัน ปั๊บ เพราะตัวละครซาคอนจิเรามีค่อนข้างเยอะนะ อ่า อันนี้ขาดตัวหนึ่ง โอเค เอาไว้ก่อน ใช่ป่าวว่ามันใช้กี่ตัวใช้หกตัว สาม สี่ ห้า มีห้าตัว โอเค เก็บไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตอน อ่า ในอนาคตเนี่ย พวกตัวละคร เอส เอส อาร์ เนี่ย เราต้องเก็บไว้ใช้ในการอัพนะ ถ้าอย่างสมมติกิยูเนี่ย เห็นไหม มันต้องใช้สองดาวฟ้า ซึ่งตัวละครสองดาวฟ้าสามารถทำได้แค่ตัว เอส เอส อาร์ เท่านั้นนะ พวกตัว เอส อาร์ มันอัพได้สูงสุดแค่สี่ดาวแดง มันไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้พวกวัตถุดิบระดับสูงแบบเนี้ย มันต้องใช้ตัว เอ่อ เอส เอส อาร์ เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วหลังๆอ่ะ พยายามอย่าเอา เอส เอส อาร์ ไปอัพ ธรรมดา อ่ะ ให้เก็บเอาไว้จะดีกว่านะนี้ ถือว่าเป็นการเก็บระยะยาวแล้วกัน โอเค ส่วนธาตุไฟอันนี้ เรามีอันนี้ ไม่ได้ หกตัว สาม สี่ ไม่ได้ ให้เดี๋ยวให้ทันจิโร่ไว้ก่อน นะ แล้วก็สีนี้ เอ่อ เทนเงิน เอ้ย เทนเงินผมอัพได้ถึงฟ้านี่หว่า โอเค อัพถึงฟ้าเก็บไว้ก่อน แล้วก็ป้าธรรมโย นี่นี่ป้าธรรมโย ป้าธรรมโย เอ่อ สีดาวแดง อันนี้อัพเก็บไว้ก่อน ตอนนี้สามดาวแดงต้องใช้ เอ่อ เจนิสึ โอเค ถือว่าอัพเตรียมไว้ก่อน อ่ะ เป็นสีดาวแดง โอเค แล้วก็ขาดตัว เอ่อ สองนี่อันนึง แล้วก็ โอ้โห แต้ม สองหมื่น แต่จริงๆผม ถ้าต่อให้ถึงแล้วผมก็ว่าจะยังไม่อัพป้าธรรมยุแล้วกัน เราน่าจะต้องเก็บไว้รออัพพวกตัวหลักๆก่อนแล้วกันนะ ตัวที่มัน อ่า เป็น meta ก่อนดีกว่า ป้าธรรมยุนี้เก็บไว้ก่อน ไม่ ไม่ได้ห่วงตัวละครไม่ได้เลยนะ แต่ว่าแต้มอัพอะ ใช้ สองหมื่น เนี่ยมันเยอะ เยอะแบบเยอะมากๆนะ สองหมื่น เนี่ย ถือว่าเก็บค่อนข้างนาน อ่า อันนี้ เราสามารถอัพ เอ่อ ในสีสื่อเนี่ยแม่งมาเยอะมาก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวละ เยอะไปไหน อ่ะ สองดาวไป ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เอ็น เอ้ย เอ็นมูอัพต่อได้ โอ้หินหมดพอดีเป๊ะเลย เหลือร้อยเดียว อันนี้ขาดอีกสาม อ่า ขาดอีกสองตัวด้วย อ่ะ ถือว่าได้ เอ็นมูมา อีกอันนึง เอาจริง เอ็นมูเนี่ยมันเป็นตัวละคร damage ที่เล่นได้เหมือนกันนะ มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง เก่งละกัน แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ามันเก่ง แต่ว่ามันปั้นยาก เพราะมันเป็นอสูรนะ ก็เลย ปัจจุบันเลยอาจจะไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่ แต่ว่าของเซิร์ฟนอกเขาก็มีใช้กันบ้าง ปะปายแล้วกันนะ อืม ประมาณนี้ ก็ได้มาก็ถือว่าโอเค ก็เดี๋ยวค่อยอัพ แล้วก็กีทาโร่ เอ้ย เรา เราไปเอาของกีทาโร่ได้นี่หว่า นี่ อ่า ได้อาวุธแดงฟรีมาอีก แล้วก็อันนี้ อันนี้ต้องใช้สามตัว ถ้าเรามีตัวละครกีทาโร่อีกสามตัว เราสามารถทำได้จนถึงดาวลุงเลย แต่ว่านั่นแหละ ไม่คุ้มนะ ไม่คุ้ม ผมว่า หรือว่าเอาเพื่อคอนเทนต์เหรอ มันมีเวลาแค่วันนี้วันสุดท้ายนะ เนี่ยเหลืออีกสิบห้าชั่วโมง ถ้าสมมติเราเปิดอีกสี่สิบครั้งเนี่ย เราได้หนึ่งตัว แล้วก็อันเนี้ยก็เกือบ สิ้นเดือนแล้ว ถ้าเดือนหน้าเนี่ย เราก็ได้อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวเราจะไปหามาจากอันนี้หรืออันนู้นก็ได้ เราก็จะอัพดาวลุงได้ เอาไงดีวะ <laughs> เอาไงดี เริ่ม เริ่มลังเลแล้ว เริ่มลังเลแล้ว ผมละเกียดเกียดไอ้ความรู้สึกที่แบบว่า เอาอะไรดีวะ ทั้งที่มันควรจะตัดสินใจตั้งแต่ความรู้สึกแรกเว้ย ถ้าไม่เอาก็คือเราไม่เอา ไม่เอาก็คือไม่เอา ไม่เอาก็คือจบ จบแค่นั้น ถ้าสมมติมันมีความคิดสองแบบ เอ๊ะ ถ้ามันอีก อีกนิดนึง รวมกิจนู่นกิจนี้ด้วยอีกนิดนึงมันก็จะได้แล้วนะ คือแบบ โอ้เกลียดเกลียดเกลียด โอเคป่ะ เดี๋ยวมา อ่า อาวุธแดงเมื่อกี้ แรนดอม อันไหนก็ได้เอามาเถอะ เอ้ย เอ้ย อันนี้ยังไม่มี อันนี้ยังไม่มี ของแท้ง ดาบแท้งเรายังไม่มี แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่ามันไม่มีดาว เอ้ย ไม่ใช่ไม่มีดาว ไม่มีธาตุ เราต้องไป เอ่อ สุ่มอีก โอเค แต่ว่าได้อันที่ใช้งานมาก็ถือว่าโอเคอยู่ เอ่อ ขออนุญาตอัพทางด้านของ อันนี้ก่อน อัพให้เสร็จไปทีละอันแล้วกัน อัพสองดาวแล้ว ตอนนี้ผมต้องการไอ้ของมารีรีสายเนี่ย เอ่อ ชุดอันนี้ไม่รีดีกว่า ชุดเก็บไว้ รองเท้าหนึ่งอัน โห แล้วนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ เยอะมาก อาวุธแดงว่ามีเยอะแล้วนะ ไอ้ของรีต้องการเยอะกว่าอีกอะ อ่ะ ประมาณนี้ละกันสำหรับ <laughs> คลิปวันนี้นะ เพราะว่ามันน่าจะไม่มีเนื้อหาอะไรแล้วแหละวันนี้ก็หลักๆเนี่ยก็คือเป็นกิจกรรมใหม่แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะมาสุ่มกิลฮาโร่ตอนสุดท้ายก็อ่ะสุ่มไปอย่างที่บอกไปแล้ว แล้วก็อัพได้จนถึงเนี่ยแหละ ได้ได้ถึงแค่ตรงนี้แหละ เอาไงดีวะ สองจิตสองใจแก ถ้าเอาอีก <laughs> ถ้าสมมติเราสุ่มจากตรงเนี้ยหนึ่งตัวเนี่ย ถ้าเราสุ่มจากตรงเนี้ยอีกสี่สิบครั้งเนี่ย เราเสียอีกหมื่นสอง เสียหมื่นสองได้กิลทาโร่หนึ่งตัว แล้วก็วันเนี้ยมันวันที่ เอ่อ ยี่สิบสาม แล้วก็ถ้า ถึงเดือนใหม่เนี่ย แต่ว่าแต้มมันก็น่าจะไม่พออีกอยู่ดี แล้วก็อันนี้เดือนหน้าก็ผมว่าอากาศะก็มีโอกาสจะมาอีกนะ ถ้ามันไม่ มันไม่สลับ ตู้นะ ก็ โอเค ช่างแม่งเถอะ ไม่เอาก็คือไม่เอานะ โอเค จบ จบ <laughs> โอเค อ่ะ คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะ ขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้อีกหนึ่งครั้งนะ สำหรับร้าน Elasticshop นะ เพจเติมเกมราคาถูกนะ เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับผมก็ใครไปใช้ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอก อ่า อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะ จะได้เป็นการเก็บเครดิตให้ช่องเราไปในตัวนั่นเองนะครับผมก็ เอ่อ คลิปวันนี้น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปที่ถ่ายไปได้ ส่วนใครว่าสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม